สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราเราจะมาศึกษา เรียนรู้วิธีการกินอะโวคาโด เพราะว่ามีหลายคนกินไม่เป็นผ่าไม่เป็นเอาเป็นยังไง เราไม่เคยได้กินเนาะอ่ะอะโวคาโดเอาลองชูก่อนว่ามันมีรูปเป็นยังไงเอาสอง
นี่จะสู้
สองผลมันไม่เหมือนกันเนาะเอาเอาลองเอาทีละอันลองวิธีดูวิธีการผ่า
อันนี้ก่อน ผ่ากลาง
ปาด
เฮ้ยมันระวังเม็ดระวังเม็ดนะมัน
ปาดปาดหัวก่อนไหม
มาป้าให้
ระวังมือ
วนเข็งอ่ะ
แข็งจ้ะมันมันอ่ามันเปลือกมันแข็งหน่อยนึงอะแหละ
เนี่ยเนี่
เออลองกินดู
เอออ่ะ
ยเนี่ย
ดีนะ
คุณแม่ที่แท้ทรู
ไม่
อ่ามีหลายคนถามมาว่ามันมันผ่ายังไง อันนี้ไม่ค่อยสวยเนาะ อ่า
ผ่าอ้อมลูกเลยเดี๋ยว
อ่า
ไม่มันผ่า
ผ่าอ้อมลูกก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร
มันผ่าไปแล้ว
เออแค่นั้นก็ได้ อ่ะไหนดูขอดูหน่อย อู้อันนี้ไม่ค่อย อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
เอานี้
อ่ะลองดูอันนี้สิ
บอกให้ผ่าอ้อมลูก
หนีเว้ย
ไม่ถ้าผ่าถ้าเนื้อมันดีมันก็อันนี้ไปแล้ว
คือคือซื้อมาเป็นลังน่ะ บางทีมันก็ได้ไม่หมด
มันมีเม็ดว่า มีไหม
หมี
เม็ดเม็ดมันมีข้างใน เออนั่นอ้าวอันนี้น่าจะสวยนะ
มันอยู่ที่คนปาดนะตอนนี้
บางคนก็กินไม่เป็น มันไม่ใช่ มันจริง ๆ แล้วมันถือกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโกนะ แต่เอ่อประเทศไทยเราเนี่ย เอามาปลูกที่จังหวัดน่านเป็นจังหวัดแรกเลย
มันเหลวอยู่
อ่ะพอละพอละค่ะ ไม่สวยไหม เออ ก็สวยอยู่ค่ะ
สวยสวยกว่านั่นเลย
เอาแล้วทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งกิน
สวย
<laughs> เอาเม็ดออกก่อนลูก อ่ะจะได้คนคนที่เขาทำให้เป็นจะได้ เออ เม็ดเนี่ยเอาไปเพาะได้นะ เอาทั้งสองอันออกก่อนค่ะ ทีนี้เขาเรียกลูกเนยเพราะอะไรเห็นไหมนักเรียน เห็นไหมเพราะอะไร
มันคือเนย
เพราะว่าเนื้อมันเป็นไง มัน มันแล้วก็แบบลักษณะเหมือนเนยเนาะ ทีนี้ถ้าคนเขากินเป็นแล้วนี่เขาจะ ไม่ต้องใส่อะไร แต่นี้คุณครูเอาน้ำผึ้งมา เอาลองเอาช้อนตักน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ในนี้
ช้อนช้อนน้ำอะไร
เออเอาเอาลองเอาเอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ หก เออ เอาใส่เยอะๆใส่เยอะๆไม่ไม่เอาใส่ตรงกลางแล้วก็ตักกินเอาเลย
พอยัง
น้ำผึ้งแท้นะเนี่ยกิน เว้ยคุณคุณครูเอา เอาเทใส่เต็มกระเบ้า
เบาหวานได้
อายุแม่อายุแม่
ไม่ไม่หวานหวานน้ำผึ้งไม่ไม่หวานหวานค่ะ เอาลองกิน คือตัก
อะไร
ตักกินไปเลย เอาอะโวคาโดนี่มีวิตามินมีอะไรนะ
ใส่มันเปรี้ยวๆอ่ะ
กินแล้วชะลอความแก่ลดน้ำหนักอะไรความดันอะไรเนี่ยเขาว่างั้นเนาะ
น้ำผึ้งเดือนหน้า
ก็ต้องใส่
อ่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งบ้านเรา
ไม่ฝาด มันมันมัน ไปชิม
ค่ะ
มันมันมัน
นักเรียนเอาไปพอกหน้าก็ได้นะคุณย่าผสมผสมน้ำผึ้ง ผสมน้ำผึ้งทำให้มันเละๆแล้วก็ทาหน้า
กินกับน้ำผึ้งพอได้ลองกินกับเนี่ย
บางคนเขาเขาก็เอาไปใส่อะไรฮะ
แต่มันหวาน
เขาเอาไปปั่นก็ได้ทางทางแถวภาคเหนือเขาเอาไปปั่นเหมือนน้ำปั่นบ้านเราเนี่ยอร่อยมากเลย
มันกลิ่นทำเหมือนมะม่วงซุปเลย
เอาลองกิน
นี่จะตาย
ถ้าถ้าเราชินแล้วนี่ ถ้าเราชินแล้วนี่เราจะเขาเรียกอะไร กินแบบไม่ต้องใส่อะไรเลย กินเยอะๆลูกมีประโยชน์ มีโทษไอ้มีดีหมด ไม่ดีอยู่อย่างเดียว
คือชิม
อะไรรู้ไหม แพง
มาเร็ว
อะไรก็ดีหมดอะโวคาโดอ่ะ
ทำไมกูเปรี้ยววะ มันเปรี้ยวน้ำผึ้ง
อืม
เออน้ำผึ้งมันบ้านมันน้ำผึ้งแท้น้ำน้ำผึ้งแท้เนาะ
มันเพิ่งตี
น้ำผึ้งแท้แท้จากจากอะไรเฮ้ยที่มัน ได้ทีละลังแล้วเอามาบีบ
เฮ้ยเอาช้อนมาดิ
ให้ดูอร่อยไหม
เขาบอกว่าสีเขียวๆมีวิตามิน
อร่อยมากเลยค่ะ
ตรงเปลือกมันอะ
กินได้หมดค่ะยกเว้นเม็ดกับเปลือก
จันน้ำมันตรงที่โย่
บางอันมันก็ บางอันมันก็ไม่ถูกไม่อะไร อันนี้เอาออกสิเห็นมันไม่สวยก็กินได้
ไม่ใส่น้ำผึ้งอร่อยกว่าไหม
ใช่ไหม
อืมไม่ใส่น้ำผึ้งอร่อยกว่า
เออบางคนบอกว่าอร่อยกว่าใส่ไม่ใส่น้ำผึ้งอร่อยกว่ามันเป็นเหมือน
เนี่ย เรากินแบบ
เพราะ
เนยอ่ะ
เปล่าๆ
ว่ามันไม่เปรี้ยวไง
ใส่น้ำผึ้งมันแบบ
แม่ลองชิมมันได้แบบเปล่า
อ่าลองชิมลองชิม บางทีซื้อมาลังนึงมันก็
เที่ยวไปเที่ยวมาเหมือน
ยังว่าแหละ
เหมือนอันนี้เลยว่ะเหมือนน้อย
มะม่วง
เอาเอาลองลองลองพูดรสชาติ
หน่า
ขอหอมด้วย
สิลูก
กินเหมือนน้อยหน่า
มันๆค่ะ
มันมันเนาะ
ค่ะ
มันนะเขาเรียกว่ามันเนยไงลูกเนย
จุดจุดเดียว
ๆกินเหมือนแน่น่ะ
ถ้ากินเขาบอกว่า มีคุณสมบัติลดน้ำหนักได้ด้วยนะ
กินไปกินมาเหมือนแลตาซอย
เออ
มีมีความเลิกผึ่ง
เอาไอ้บ้านเรามันปลูกไม่ค่อยขึ้นดินมันไม่เหมาะแต่ว่าโคราชนี่ปลูกได้วังน้ำเขียวปากช่องเด้อ
เหมือนนะนี่
นี่
เออ แต่ว่าส่วนใหญ่ทางภาคเหนือเขาจะมีเยอะมาก
เอ๊ะ มึงดูอีจันควันตรงกลางค่ะ
เอากินเลยควักกินเลยเดี๋ยวเอาไปให้พวกนั้นลองมั่ง
ต้องกินดอกปห้า
เออ เป็นไงเป็นไง
กินไปกินมาเหมือนแลตาซอยเดี๋ยว
ตาย
เอออ่ะ ทีนี้เป็นยังกินเป็นยัง
เป็นแล้วค่ะ
บางคนปอกเปลือกออก
ผมอย่างกับมะม่วง
เออปอกเหมือนมะม่วงเลย โอ้ดูเสียง เออ
กินมันเหมือนแลตาซอย
ลองปลูกบ้านเราดูว่ามันจะได้ผลไหมแต่ว่า
เหมือนจริง
อ่า มันคงชอบหนาวนิดๆมั้ง
แต่เรียนน้ำผึ้ง ปากเป็นไร
แต่ว่าเขาบอกว่าปลูกได้ในเขตร้อนทั่วทั่วไป
แต่ว่ามันเรียนน้ำผึ้ง แต่ว่าน้ำผึ้งจะทาอ้อมๆไม่ต้องแบบ
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีให้เห็นเยอะแล้วแหละ ในห้างเด้อมีตลอดปีเลย
เหมือนที่คุณยายเห็นวันนั้นเหมือนคนสวยอะ
อ่า
แต่ยังใหญ่
สวย ในห้างมันมีหลายพันลูก
เราลองกินอันนี้
มันมีหลายพัน สามสี่พันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันก็ในประเทศไทยเราเอามาปลูกมันก็กลายเป็นเอ่อพันธุ์พื้นเมือง
อืมอ๋ออร่อยกว่าเนี่ย
เอายกนิ้วให้
แหน
ชอบมันมันมากกว่าเลย
หน่อย ยกนิ้วให้หน่อยเป็นไง
ถ้ามันไม่มี
อร่อย
เออเจ๋งมาก
รสชาติ
ดีทุกอย่างยกเว้น
ราคา
แพง
จุ๊บ